เคยคิดกันไหมครับว่า มหาวิทยาลัยใกล้บ้านเราเนี่ยจะกลายเป็นพลังสำคัญที่สามารถพลิกโฉมชุมชนได้ วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆครับ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากสถาบันการศึกษาในท้องถิ่นนี่เอง ดูภาพนี้สิครับ สวยมากๆเลยนะ แต่จะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่กระเป๋าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เลยล่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะไล่เลียงกันไปตั้งแต่ภารกิจเริ่มต้นของมหาวิทยาลัยนะครับไปจนถึงสูตรสำเร็จที่เขาใช้กัน แล้วก็ไปดูผลลัพธ์จริง ๆ ว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนได้ยังไง และสุดท้ายคือผลกระทบในระยะยาวที่เกิดขึ้นครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย คือทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ ก็คือความคิดที่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในรั้วของตัวเอง แต่สามารถออกมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนได้ แล้วมหาวิทยาลัยที่เรากำลังพูดถึงก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือที่เรียกสั้นๆว่ามรว ครับ คือเขามีภารกิจที่ชัดเจนเลยนะ ว่าจะต้องเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น พูดง่ายๆก็คือต้องช่วยให้ชุมชนรอบๆเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและก็คุณภาพชีวิต นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ของเขาเลย พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ เขามีสูตรสำเร็จอะไร เดี๋ยวเราจะมาแกะรอยดูโมเดลที่เขาใช้กันครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญของโปรเจกต์นี้เลย แล้วดูการเติบโตของโครงการนี้นะครับ คือมันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ เริ่มต้นปี 2562 เนี่ย มีแค่ 52 หมู่บ้านในปทุมธานีกับสระแก้ว ผ่านไปแค่ 5 ปีเองนะครับ ตอนนี้คือขยายไปครอบคลุมถึง 73 ตำบลใน 3 จังหวัดแล้ว โห คือมันโตเร็วมาก แสดงว่าโมเดลที่เขาใช้เนี่ยมันต้องมีอะไรดีแน่ ๆ และโมเดลที่ว่านั่นก็คือโมเดล BCG ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง มันคือการเอา 3 แนวคิดเศรษฐกิจมารวมกัน ตัว B แรกคือ Bio Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ ก็คือการใช้ของจากธรรมชาตินี่แหละครับ ตัว C คือ Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน คือเอาของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ให้คุ้มค่าที่สุด และสุดท้ายตัว G คือ Green Economy หรือเศรษฐกิจสีเขียว ก็คือทุกอย่างที่ทำเนี่ยต้องดีต่อโลก พอมันรวมกัน 3 อย่างนี้ปุ๊บ มันเลยกลายเป็นโมเดลที่ยั่งยืนมากๆครับ แต่ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นนะครับ คือเป้าหมายสูงสุดของโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองหรือกำไรนะ แต่เขาวัดกันที่สิ่งที่เรียกว่า ความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน หรือ GVH คือเขาอยากให้คนในชุมชนมีความสุขจริง ๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ซึ่งผมว่ามันเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆเลย เอาล่ะครับ ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ทั้งโมเดล BCG ทั้งเรื่องความสุขมวลรวม ทีนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่า ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่มันออกมา มันเป็นยังไง มันจับต้องได้แค่ไหน ดูตัวเลขรายได้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นสิครับ โห ไม่ธรรมดาเลยนะ ที่สระแก้วนี่เพิ่มขึ้นตั้ง 62% กว่าๆปทุมธานีก็ 41% อยุธยาก็ 21%คือมันเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าโครงการนี้มันช่วยให้ชาวบ้านมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องเงินนะครับ มันมีตัวเลขอีกตัวที่น่าสนใจมากคือ SROI หรือผลตอบแทนทางสังคมจากการลงทุน ฟังดูอาจจะยากนิดหนึ่ง แต่จริง ๆ มันง่ายมากเลยครับ อย่างที่ปทุมธานีเนี่ย ค่า SROI คือ 2.30 มันแปลว่าทุกๆ 1 บาทที่ใส่เงินลงไปในโครงการนี้ มันสร้างผลดีกลับคืนมาสู่สังคมได้ถึง2บาท 30 สตางค์เลยนะ คือมันคุ้มค่ามากๆในเชิงสังคม แล้วมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับ เพราะพอไปดูที่สระแก้ว ตัวเลขก็ใกล้เคียงกันเลย คือ 2.28 นี่มันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆ เลยว่า โมเดลนี้มัน work จริง ทำได้จริง และให้ผลลัพธ์ที่ดีสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ตาม ทีนี้พอเราเห็นตัวเลขสวยๆแล้ว อาจจะสงสัยว่า แล้วเขาทำอะไรกันถึงได้ผลลัพธ์แบบนี้ นี่แหละครับคือคำตอบ เขาเอาของพื้นๆที่มีในท้องถิ่น อย่างพวกแกลบข้าว สมุนไพรต่างๆ เนี่ย มาแปรรูป เปลี่ยนมันให้กลายเป็นของพรีเมียม อย่างสบู่ ยาหม่อง ที่ขายได้ราคาดีขึ้น นี่แหละครับคือการสร้างมูลค่าเพิ่มของจริง หรืออย่างอันนี้ก็สุดยอดมากครับ คือเขาเอาของที่ปกติอาจจะทิ้งไปแล้วเนี่ย มันทำเป็นน้ำปลาร้าแปรรูป คือไม่ปล่อยให้มีอะไรเสียเปล่าเลยจริง ๆ นี่แหละครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของเศรษฐกิจหมุนเวียนที่พูดถึงไปตอนแรก และมันไม่ใช่แค่เรื่องการทำของขายนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการสร้างคน โครงการนี้เขาสอนทักษะใหม่ๆให้กับชาวบ้านด้วย อย่างเทคนิคการพิมพ์ผ้าด้วยสีธรรมชาติหรือ Eco Printing เนี่ยทำให้ชาวบ้านทำกระเป๋าผ้าสวยๆ ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองได้ คือได้ทั้งของ ได้ทั้งทักษะ ได้ทั้งโอกาสใหม่ๆในชีวิตเลย พอเห็นทั้งหมดนี้แล้ว เราน่าจะพอเข้าใจแล้วว่า ความสำเร็จนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ งั้นเรามาสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าอะไรคือผลกระทบที่ยั่งยืน และอะไรคือหัวใจที่แท้จริงของเรื่องราวนี้ จริงๆ แล้วแก่นของเรื่องนี้มันง่ายมากเลยครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปแบบเอาเงินไปให้แล้วก็จบ แต่เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้จุดประกายครับ คือเข้าไปปลดล็อกศักยภาพที่ชาวบ้านเขามีกันอยู่แล้ว เป็นการให้ความรู้ให้เครื่องมือเพื่อให้เขายืนได้ด้วยขาของตัวเอง เรื่องราวนี้ก็เลยทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า ถ้าเราเอาความรู้ไปเจอกับพลังของชุมชนจริง ๆ ศักยภาพที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ